อ่ะขออนุญาตรีวิวได้ไหม โอ้ได้ครับนี่เซลมาแล้วนี่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่คูโบต้าสุรินทร์ครับ พา เพื่อนๆ FC มาดูรถ ไถนะครับ รถดัน วันนี้กะว่าจะมาดู MU 57ใน MU 57อ่ะ
ไม่มีรถเลย
ไม่มีรถเลย
ค่ะ
โอ้โห
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ อ้าว กะจะมา กะ
มันผลิตไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ผิดไม่ทัน
ขาดบางชิ้นส่วนไม่มีสาขาไม่มี
แล้ว จองกี่วันได้อะ
ต้องถามสยามอ่ะว่ารถมันจะมาช่วงไหน
อ๋อ
มันเคยรถเลย
มันเคยรถเลย โอ้ผิดหวังอีกแล้วครับ FC MU 57
5749ขาด
ขาดตลาดครับ โอ้โห
40 50ก็กำลังจะขาดเหมือนกัน
เป็นไปได้ยังไง ขายดีมากครับ
ขาดแรงนะเนี่ย
ขาดตลาดครับ FC
อันตราย
โอ้ นี่เซลครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะขอเบอร์เซลไว้ก่อนครับ
ไว้ตักหินตักทราย
โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ ท่านผู้ชม ลงจากรถมาเนี่ยร้อนมากครับ อันนี้ L 50ทั่วประเทศไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ เซลล์คนสวยบอกว่าไม่มีครับท่านผู้ชม ทำยังไงดี
ไม่มีเลย
งานก็ต้องใช้งานด่วนด้วย เดี๋ยวขอเบอร์เซลล์ไว้ครับ เดี๋ยวขอเบอร์เซลล์ไว้ให้เซลล์โอนโทรมา อันนี้อะไร L47 หรอ
อ่ะ
50 โอ้50 50ทุกวันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สมมติตัวรถ620,000
ตัก
อันนี้ต่างมัน 172,500 บาท
โอ้ 170,000
แล้วก็ตัก
เอ๊ะทำไมตอนผมเอาไปตักตอนนั้นมัน180,000หรือเปล่า
180,000
ใช่ไหม ตัว47นะ
ซีเจ็ด
อันนี้มีถ่วงหลังไหมล่ะ
นี่
มี โอ้ มันก็ ใช้ตัวเดียวกันไหม47 กับ 50 ตัวตักมัน
นี่มันก็เวีย LA 588
เดียวกัน LA 588
ใช่แล้วเนาะ
เออนี่ไอ้ลูกเซตกี่ทม
อ๋อ
โอ้ยสายกี่ตุ้ม
170,000เท่าไหร่นะท้วนป่ะ
172,500
อ๋อ 2,000 ก็ประมาณเนาะตีไปก็ประมาณนั้นแหละ
ตัวมันนักมันเนี่ย420เหมือนกัน
180,000
ค่ะ
ตัวรถ 620,000
620,000
เนี่ยตัวทวงไว้รุ่นมันเนี่ย
เขาเอาไปใช้ทำอะไรถนนเหรอ
ทำถนน
อ๋อ
ดันดินจะมาเอา MU 57
อืม
โอ้ ลุงพรผิดหวังอีกแล้ว
มันต้องจองอ่ะ
ต้องจอง
ถ้าจะเออต้องทำสัญญาจองอะไร
โอ้ กี่วันอ่ะ
ไม่แน่ใจเลยถ้าตรงนั้น บอกไม่ได้
ของไม่ได้ <laughs> อันนั้นมือสองใช่ไหมฝั่งโน้นน่ะ คือว่ามือแรกเลย
มา ไง
รถใหม่ มาพาไปดูหน่อย โอ้อันนี้ปุ้งกีใหญ่นี่หว่า อันนี้ถึงคิวไหมนี่
ไม่รู้เลย
น่าจะได้นะ1 คิว ได้1 คิว ดูลุงพรครับลุงพรเจออะไร นี่เร่งด่วนครับไม้กันสั่นไม่ถือครับ โอ้ มันขึ้น6 ล้อได้ไหมลุงพร
ขึ้นไม่ได้หกล้อมันสูง
โอ้
ถ้าชนหกล้อชนได้
มีพวกโบยชัวมันไหม แต่ละคัน
รถชัวร์57 49ไม่มี
โอ้ แล้วพวกเนี้ยมีไหม
มี85มี
โอ้
นี่มิติกว้างเท่าไหร่
ราคาตัวรถเท่าไหร่
ตัวรถ
พร้อมดันหน้า ดันหลังเอ้ยผานหลังต่างหากเนาะ
น่าจะประมาณล้านถ้าจำไม่ผิดนะ1.3
ล้าน
ล้าน
โอ้หลักล้านครับท่านผู้ชม M85 จะนับ
ถ้ารวมสถานที่ก็ประมาณล้าน 4นี่แหละ
ล้านสี่ โอ้ขายดีเนาะ
รถหมด
MU 57กะ49 นี่ของดี
ไอเซลเซลสะอาดโลกเดียว
<laughs> อ่ะ งั้นก็ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังเดี๋ยว ขอเบอร์โทรไว้เนาะ เดี๋ยวมีนามบัตรไหมครับ
หน้าบัตร เดี๋ยวหนูต้องไปหาก่อนยังไม่ได้ปริ้นเลย
โอเคครับ
จดก็ได้ save เบอร์ไว้ก็ได้
จด เดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่ไง
อ๋อกำลังทาย
โต
เดี๋ยวหนูเอาเบอร์พี่ก็ได้
เดี๋ยวค่อยโทรเข้าเนาะ
ศูนย์เอ้ย
093
093
089
089
5800
5800
ครับวีระครับ ฝากติดตามช่องเลยเนอะวีระดั้มแต่ง ช่อง YouTube
วีระอะไรนะ
วีระดั้มแต่งครับ
แบ่ง
ครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายรถดำวันนี้มาถ่ายโรงสีข้าว
โอเค
<laughs> กับคูโบต้าอ่ะ เอาวันนี้พลาดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็มันเย็นแล้วจะเลิกงานแล้ว ก็เอาไว้คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ หลายๆคันอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ